สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนิดนะคะในบทที่สี่เรื่องร้อยละและอัตราส่วนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การอ่านแผนที่และแผนผังกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถอ่านมาตราส่วนในแผนที่และแผนผังพร้อมบอกระยะทางจริงค่ะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องมาตราส่วนกันนะคะ มาตราส่วนเป็นอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างความยาวในภาพหรือแผนที่กับความยาวจริง โดยความยาวอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ค่ะ การเขียนมาตราส่วนมีวิธีการเขียนอย่างไรคะ น้องออมสินค่ะ การเขียนมาตราส่วนจะเขียนในรูปอัตราส่วน ซึ่งจำนวนที่หนึ่งแสดงระยะในภาพหรือแผนที่ และจำนวนที่สองแสดงระยะจริงค่ะ เรามาดูแผนที่ประเทศไทยกันนะคะ ด้านล่างของแผนที่มีมาตราส่วนเขียนเอาไว้ค่ะ มาตราส่วนหนึ่งต่อหกล้านสองแสน แผนที่ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อหกล้านสองแสนหมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าความยาวในแผนที่หนึ่งหน่วย จะแทนความยาวจริงหกล้านสองแสนหน่วยนั่นเองค่ะ ความยาวในแผนที่ต่อความยาวจริงเป็นหนึ่งต่อหกล้านสองแสน ถ้าความยาวในแผนที่หนึ่งเซนติเมตรแทนความยาวจริงกี่เซนติเมตรคะ ความยาวในแผนที่หนึ่งเซนติเมตรแทนความยาวจริงเป็นหกล้านสองแสนเซนติเมตรค่ะ ความยาวหนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ ความยาวหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ แล้วความยาวหนึ่งกิโลเมตรล่ะคะ เท่ากับกี่เมตร ความยาวหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรค่ะ แล้วความยาวหนึ่งกิโลเมตรล่ะคะ คิดเป็นเซนติเมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ ความยาวหนึ่งกิโลเมตรจะเท่ากับ หนึ่งแสน เซนติเมตรค่ะ แล้วความยาว หกล้านสองแสน เซนติเมตรล่ะคะ จะเท่ากับกี่กิโลเมตรคะ ความยาว หกล้านสองแสน เซนติเมตร เท่ากับ หกสิบสอง กิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้วเราจะเขียนมาตราส่วนได้อย่างไรคะ เขียนมาตราส่วน หนึ่งต่อหกล้านสองแสน ได้เป็น หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ หกสิบสอง กิโลเมตรค่ะ จากแผนที่นะคะ เราจะหาระยะห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างไรคะ ต้องหาระยะห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดกาญจนบุรีในแผนที่ก่อนค่ะ เรามาวัดระยะห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดกาญจนบุรีในแผนที่กันนะคะ วัดระยะห่างได้กี่เซนติเมตรคะ ระยะห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดกาญจนบุรีในแผนที่เท่ากับ สิบสาม เซนติเมตรค่ะ มาตราส่วนที่ใช้คืออะไรคะ มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ หกสิบสอง กิโลเมตรค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ห่างจากจังหวัดกาญจนบุรีกี่กิโลเมตรคะ จากมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ หกสิบสอง กิโลเมตร จะได้นำ สิบสาม คูณกับจำนวนที่หนึ่ง และจำนวนที่สองค่ะ ได้เท่ากับ สิบสาม เซนติเมตร ต่อ แปดร้อยหก กิโลเมตร ดังนั้นจังหวัดเชียงใหม่ห่างจากจังหวัดกาญจนบุรี แปดร้อยหก กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการหาระยะห่างจากจังหวัดตากถึงจังหวัดพิจิตร จะหาได้อย่างไรคะ ต้องหาระยะห่างจากจังหวัดตากถึงจังหวัดพิจิตรในแผนที่ก่อนค่ะ เรามาหาระยะห่างกันนะคะ วัดระยะห่างได้กี่เซนติเมตรคะ ระยะห่างจากจังหวัดตากถึงจังหวัดพิจิตรในแผนที่เท่ากับ สี่จุดแปด เซนติเมตรค่ะ มาตราส่วนที่ใช้คืออะไรคะ มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หกสิบสอง กิโลเมตรค่ะ จังหวัดตากห่างจากจังหวัดพิจิตรกี่กิโลเมตรคะ จากมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หกสิบสอง กิโลเมตร จะได้นำ สี่จุดแปด คูณทั้งจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองค่ะ ได้เท่ากับ สี่จุดแปด เซนติเมตร ต่อ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรค่ะ ดังนั้นจังหวัดตากห่างจากจังหวัดพิจิตร สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแผนผังต่อไปนี้นะคะ แผนผังใช้มาตราส่วนใดคะ แผนผังใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ สอง เมตรค่ะ หอประชุมมีความยาวกี่เมตรคะ จะหาได้อย่างไร หาได้จากนำความยาวในแผนผังเปรียบเทียบกับมาตราส่วนที่ใช้นะคะ จากแผนผังหอประชุมมีความยาวเท่าใดคะ จากแผนผังนะคะ หอประชุมมีความยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ เราจะหาความยาวจริงได้อย่างไรคะ จากมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ สอง เมตร จะได้นำ สี่จุดห้า คูณกับจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองค่ะ ได้เท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตรต่อ เก้า เมตร สี่จุดห้า เซนติเมตร แทนความยาวในแผนผังนะคะ และ เก้า เมตร แทนความยาวจริงค่ะ ดังนั้นหอประชุมมีความยาว เก้า เมตรค่ะ แล้วลานจอดรถล่ะคะ มีพื้นที่เท่าใด เราจะหาได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ หาพื้นที่ลานจอดรถได้จากหาผลคูณของความกว้างและความยาวจริงของลานจอดรถนั่นเองค่ะ จากแผนผังลานจอดรถมีความยาวเท่าใดคะ จากแผนผังลานจอดรถมีความยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วเราจะหาความยาวจริงได้อย่างไรคะ จากมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ สอง เมตร จะได้ นำ สี่จุดห้า คูณกับจำนวนที่หนึ่ง และจำนวนที่สองนะคะ ได้เท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตรต่อ เก้า เมตร สี่จุดห้า เซนติเมตร แทนความยาวในแผนผัง และ เก้า เมตร แทนความยาวจริงค่ะ ดังนั้นลานจอดรถมีความยาว เก้า เมตร นั่นเองค่ะ แล้วจากแผนผังลานจอดรถมีความกว้างเท่าใดคะ จากแผนผังลานจอดรถมีความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร เราจะหาความกว้างจริงอย่างไร จากมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ สอง เมตร จะได้ นำ สองจุดห้า คูณกับจำนวนที่หนึ่ง และจำนวนที่สอง ได้เท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร ต่อ ห้า เมตร สองจุดห้า เซนติเมตร แทนความกว้างในแผนผังนะคะ และ ห้า เมตร แทนความกว้างจริงค่ะ ดังนั้นลานจอดรถมีความกว้าง ห้า เมตร นั่นเองค่ะ แล้วลานจอดรถมีพื้นที่เท่าใดคะ ดังนั้นลานจอดรถจะมีพื้นที่เท่ากับความกว้างคูณกับความยาว เท่ากับ ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ แผนผังแสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ สี่ กิโลเมตร ถ้าในแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ สามจุดสอง เซนติเมตร สวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจากโรงเรียนกี่กิโลเมตร ระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แผนผังแสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ สี่ กิโลเมตร ถ้าในแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ สามจุดสอง เซนติเมตร สวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจากโรงเรียนกี่กิโลเมตร วิธีทำนะคะ จากแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ สามจุดสอง เซนติเมตร และใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ สี่ กิโลเมตรค่ะ โจทย์ข้อนี้กำหนด ระยะในแผนผังมานะคะ เราจะพิจารณาที่จำนวนที่หนึ่งหรือจำนวนที่สองก่อนดีคะ เก่งมากค่ะ เราจะพิจารณาที่จำนวนที่หนึ่งนะคะ เพราะเป็นระยะในแผนผังค่ะ จะได้ หนึ่ง เซนติเมตรต่อ สี่ กิโลเมตร นำ สามจุดสอง คูณกับจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองค่ะ ได้เท่ากับ สามจุดสอง เซนติเมตรต่อ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรค่ะ สามจุดสอง เซนติเมตร คือระยะในแผนผังนะคะ และ สิบสองจุดแปด กิโลเมตร คือระยะจริงนั่นเองค่ะ ดังนั้นสวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจากโรงเรียน สิบสองจุดแปด กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด ค่ะ มีคำถามสองคำถามนะคะ คำถามที่หนึ่ง ระยะทางจากสวนสาธารณะถึงโรงเรียนเป็นกี่เมตร และข้อสอง ระยะทางจากวัดถึงโรงเรียนเป็นกี่กิโลเมตรค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การอ่านแผนที่และแผนผัง ในการอ่านแผนที่และแผนผังจะต้องพิจารณามาตราส่วน หรืออัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างความยาวในแผนที่หรือแผนผังกับความยาวจริง โดยความยาวอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ค่ะ นำมาตราส่วนมาคำนวณหาระยะทางจริงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การอ่านแผนที่และแผนผังไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกันอีกนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับการอ่านแผนที่และแผนผังแล้วนะคะครูขอให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแบบของสะพาน ก็ใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อยี่สิบห้าเมตร ดูนะคะ ดูโจทย์ก็ถามว่าเสาต้นที่สองกับต้นที่สามห่างกันกี่เมตร นักเรียนดูเสามีสี่ต้นนะคะ สี่ต้นก็ถามต้นนี้ต้นที่สองกับต้นที่สามห่างกันเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ วิธีทำเสาต้นที่สองกับต้นที่สามห่างกันกี่เมตร นักเรียนเอาอะไรมาคิด เอามาตราส่วนที่โจทย์โจทย์บอกนะคะ มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อยี่สิบห้าเมตรนะคะ มาเขียนจะได้ จะได้ หนึ่งซมหนึ่งเซนติเมตรต่อยี่สิบห้าเมตร นะคะ เสร็จแล้วจะได้เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เขาบอกว่าห่างกันเท่าไหร่คะ ต้นที่สองต้นที่สามคือสิบสามมาคูณทั้งตัวหน้าและตัวหลัง สิบสามจุดห้า คูณด้วยหนึ่งเซน นะคะ ต่อ ต่อเท่าไหร่ ต่อ สิบสามจุดห้า คูณหนึ่ง ต่อกับต่อ สิบสามจุดห้า คูณตัวหลังก็คือตัวคูณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมตร เท่ากับ สิบสามคูณ สิบสามจุดห้า คูณหนึ่งได้เท่ากับ สิบสามจุดห้า ต่อเท่าไหร่คะ สิบสาม ได้เท่ากับหนึ่ง สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเมตร ดังนั้นดังนั้นเราก็ตอบได้แล้ว ดังนั้นเสา ต้น ที่สอง กับ ต้นที่สาม ห่างกันเท่าไหร่ห่างกัน สามร้อยสามสิบเจ็ด จุดห้าเมตร ต่อไปข้อสอง ข้อสองก็ถามว่าสะพานเนี่ย สะพานเนี่ยยาวกี่เมตร สะพานอันเนี้ยสะพานที่อยู่ตรงเนี้ย สะพานที่อยู่บน ถามว่ากี่เมตร ข้อสอง ข้อสองทำยังไงคะ ข้อสองก็เอามาตราส่วน นะ มาตราส่วน มาตราส่วนมาเขียนก่อนเลย หนึ่งเซนติเมตร ต่อยี่สิบห้าเมตร นักเรียนดูสะพานนะคะ สะพานเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ก็เอามาบวกกันนะคะ ภาพก็คือ ภาพสะพานยาว สะพานยาว เอา แปดจุดห้า บวก สิบสามจุดห้า บวก แปดจุดห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบจุดห้า เซนติเมตร อันนี้เป็นแผนผัง เสร็จแล้วจะได้ จะได้เท่าไหร่หนึ่ง ซม ต่อยี่สิบห้า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบจุดห้า คูณด้วยหนึ่งซม ต่อ สามสิบจุดห้า คูณตัวที่สองคือยี่สิบห้าเมตร เท่ากับ สามสิบจุดห้า คูณหนึ่งได้เท่ากับ สามสิบจุดห้า ซมเซนติเมตร ต่อเท่าไหร่คะ สามสิบคูณยี่สิบห้าได้ เจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้า เมตรนะคะ เพราะนั้นสะพานดังนั้น สะพาน สะพานยาว เจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้า เมตร นักเรียนดูแล้วไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนทำการบ้านนะ ทำการบ้านการอ่านแผนที่และแผนผัง การบ้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ แบบหัด สี่จุดแปด หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ